สวัสดีครับพ่อจ๋าแม่จ๋าเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับใครที่อยากจะเป็นหมอดูนะครับชอบการดูดวงนะครับแต่ว่าไม่ชอบท่องจำอะไรเยอะๆไม่มีเซ้นส์ไม่มีองค์สามารถเป็นได้ไหมเราบอกว่าเป็นได้ครับวันนี้ผมมีไพ่นะครับมาแนะนำคือว่าไพ่คชศาสตร์นะครับมีเนื้อหน้าไพ่ที่สวยงามมากๆแล้วก็มีตำราที่เข้าใจได้ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่รู้เคล็ดเท่านั้นเองปกติแล้วนะครับไพ่นะครับพร้อมตำราแล้วก็คอร์สเรียนอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่วันนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านั้นสำหรับคนที่งบน้อยนะครับเรามีระบบผ่อนจ่ายด้วยนะเพียงเดือนละแค่สองร้อยบาทเองนะครับ ถูกดีใจดีอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะที่นะครับเฟซไพ่คชศาสตร์หรือทาง add ไลน์ข้างล่างนี้นะครับแอดคชศาสตร์นะครับบอกเลยนะว่ามีจำนวนจำกัดใครจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผม